เฮ้ยมองหาด้วยอยู่ไหนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ขึ้นมา เออยิ้ม ยิ้มดีๆสิพี่เกลเอาใหม่พี่เกลยิ้มดีๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว <laughs> เป็นไงโอ้โหเรียวจีเสียวมากไปอีกไหมไปอีกไหม
ดีไซน์ทีวี
นี่นะคะตอนนี้เราก็นั่งรถรางเพื่อจะไปถ่าย เอ็ม วี กันนะคะทุกคนฮัลโหล นี่ <laughs> นั่งด้วยกันหมดเลยนะพระเอกนางเอกเรานะคะทุกคน
ส่วนสวนสัตว์ก็ทางด้านทิศเหนือนี่เลยนะ ทางด้านฝั่งขวาของรถ
<laughs> เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะทุกคน ผู้ชายนะโอเคหนึ่งสองสามไป ผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงยังไม่มาเลยเดี๋ยว <laughs> อ่ะถอยมาก่อนถอยมาก่อนถ้าบอกว่าไปปุ๊บผู้หญิงก็มานะโอเคแค่ตรงนั้นแหละพอ หนึ่งอาริจิเตรียมหนึ่งสองสามไปมาเร็วเร็วมา
น่าจะเริ่มแล้วนะ
หนึ่งสองสามตกใจ
ตกใจ เฮ้ยผู้ชายหล่อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ละลายละลาย ไป ตูตู ตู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 
รู้ไหมนะ
ยิ้มพี่เกลก็ยิ้มไว้โยก
คนที่แอบปลื้มอยู่ เพราะแต่เรื่องเธอ ที่ชอบจะขึ้นทุกวัน
มาเร็วจีกับพี่เฟรมเดินมาเออมองมองมองทางมองอะไรก่อน อาหันไปมองผู้หญิงเฮ้ยมีคนตามมีคนตาม อ่ายิ้มยิ้มมองหน้ากันผู้ชายมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มเออไปเดินผ่านไปเลย อ่าโอเคมาผู้หญิงมาผู้หญิงมองหามองหาก่อน
เธอ
อยู่ไหนมองหาก่อน <laughs> อ่ะส่องน้องไว้ส่องน้องไว้ เฮ้ยมายังมายังดูดิ เฮ้ยเดินมาพร้อมกัน มาแล้วเฮ้ยมองหาเขาดิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยพี่เกล เอาใหม่ผู้ชายส่องนะมาเลยมาเลย เฮ้ยมองหาด้วยอยู่ไหนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
จ้า
โอเคอะยื่นมือดีไซน์ก็ จับมือดีไซน์จับมือดิจิค่ะ
ใจมันละลาย
อ่ะดีไซน์จับมือดิจิค่ะ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมองหน้ากันยิ้มก่อนจับมือจับมือเมื่อกี้ที่เราดึงกันขึ้นมาเมื่อกี้ข้างไหนข้างนู้นข้างนู้น เมื่อกี้ข้างนู้นเข้าไปใกล้กันหน่อยดีไซน์เข้าไปใกล้กันจังหวะเมื่อกี้ เออยิ้ม อ่ามาพี่เฟรม
ว้า
<laughs> สองคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นก่อนสองคนนั้นอยู่ตรงนั้นก่อนหนึ่งสองสามดึงเลย ขึ้นมา เออยิ้ม ยิ้มดีๆสิพี่เกลเอาใหม่พี่เกลยิ้มดีๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว อ่ะหนึ่งสองสามมองหน้ากันยิ้มแล้วจับมือแล้วริวจิลงไปครับ เออหนึ่งสองสามมองหน้ากัน
หัวใจมัน
โอเค
ก็ชอบเธอ
น่ารัก
ทำไง
จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จละ
ทำไงทำไงทำไง หัวใจมันสั่นทุกครั้งที่ เธอนั่นแหละที่มันทำให้ฉันหวั่นไหว
อ่า
ใจมันละลาย
น่ารักดีไซน์ยิ้มหน่อย
ละลาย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 กลายเป็นหน้าเธอมองไปให้เธอ
เออเต้นไปเลยไม่เป็นไร
รู้ไหมนะว่าฉันแอบ
น้อยฉันแอบมองอยู่ มองไปขวาก็เธอ
แอบส่งยิ้มให้อยากเข้าไปใกล้ไกล ซ้ายก็เธอขวาก็เธอละลาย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 
น่ารักยิ้ม
ละลาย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 กลายเป็นหน้าเธอ
โอเค
เธอลองสิ เธอรู้ไหมนะว่า
เดี๋ยวย้อนไปก่อน ไป ดูดูดู ดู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 เอ
เกลพี่แกฟังจังหวะด้วย
อ อ่าสวย
เดี๋ยวต้องไปเตะโต๊ะเป็นบอลเขาไปเรียนโรบอท
มาเลยเดินมา เออเดินมาเดินมาเที่ยวก่อน อ่าหยุดมองกล้องทำท่าสลาเฮโยหน่อยไม่ใช่ด้านโน้นริวจิด้านโน้นสลาเฮโย โอเค ไป
ยิ้มหวานๆด้วยเดินมายิ้มหวานๆ
เออเดินมา
เขินๆพี่เกลมองกล้องหน่อย
เออนะหยุดทำสลาเฮโยหน่อยเย้ ไป โอ้นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี กันเสร็จนะคะนี่เลยเด็กๆก็มาเจอไวกิ้งนะคะทุกคนไวโกเดี๋ยวพ่อป๋องจะนี่นะโอ้พ่อป๋องจะเป็นคนทำให้มันแกว่งนะนี่พี่ใหม่ขึ้นด้วยนะก่อนแน่นๆนะ ไป
หน้ากับน้ำหนักเสียว
<laughs> ก่อนแน่นๆนะก่อนแน่นๆ <laughs> เออต้องเรียวจิสูงมากอ่ะ <laughs> เป็นไงโอ้โหเรียวจีเสียวมากไปอีกไหมไปอีกไหม พ่อป๋องจะเอาไปอีกแล้วนะ
ขอแรงๆเลย
เย้
เอาแรงๆเลย
เดี๋ยวกันสิใจเย็น
เอาแรงที่สุดเลย
ว่า
ใช่
เฮ้ยเสียวแล้ว นั่งข้างหลังอะจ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 ะเสียวข้างหลัง
เสียวเสียว ไม่ไหวแล้ววังตกนะ
โอ้ยวิญญาณหลุดออกจากร่าง
แล้วทำอย่างนี้แล้วก็ เออ อันตราย เราไม่ทันตั้ง เสียวไหมริวจริงต้องนั่งข้างหลัง เสียวสุดอะ
เสียไหม อ่ะสลับที่กันสลับที่กัน
สับกันสับกัน
อ่ะสลับที่กันบ้างค่ะ
ได้บ้านแน่นไปเปล่า
นี่ทำไมต้องนั่งตรงนี้ได้เหรอ
อ่ะนั่งด้วยกันถ้างั้นอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ดีนะ เราจะกอดดีอ่ะกอดไว้กอดกันไว้เออกอดกันไว้
อ่า จับแน่นๆนะจับแน่นๆนะนี่ดีไซน์ย้ายมานั่งตรงนี้ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย <laughs> วิญญาณจัง <laughs> จับธันวาด้วยจับธันวาดีๆไปแล้ว <laughs> สูงไหมสูงไหม <laughs> ธันวากรีดธันวากรีดดีไซน์เสียวไหม <laughs> โอ้โหขอแรงๆกว่านี้ด้วย <laughs>
โอ้ยเป็นสุนทรากาศโอ้ย
นี่นะคะทุกคนโอ้โห สนุกสนานกันมากพ่อปองขออีกรอบนะคะขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบนึงค่ะขออีกรอบนะคะ <laughs> โอ้สูงมาก
ซ้ายก็เธอขวาก็เธอละลายซ้ายก็เธอขวาก็เธอละลาย